สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมบารมีของหลวงปู่เผือกแห่งวัดสาลีโขจังหวัดนนทบุรีนะครับ ตอนนี้อยู่ในกรอบนะครับเพื่อนๆ ถ้าหนังไม่เหนียวอย่ามาเที่ยววัดสาลีโขนะครับ อันนี้อ่ากรอบสมัยโบราณตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับผม พอเช่ามาแล้วก็ใส่กรอบ ตอนนี้กรอบก็จะดูเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะแกะกรอบ อ่าท่านหลวงปู่เผือกแห่งวัดสาลีโข อ่า จัดทำโดยพระอาจารย์สมภพ เจ้าอาวาสวัดสาลีโขในขณะนั้นนะครับผมไปเสกในถ้ำ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ องค์นี้ องค์แท้นะครับ เหรียญแท้นะให้เพื่อนๆดูว่าหน้าตาเป็นยังไง แท้นะเพื่อนๆนะ ดูที่เนื้อนะเพื่อนๆนะ ดูที่เนื้อดูที่พิมพ์ก็จบแล้ว ไม่ต้องไปดูขอบคงขอบข้าง แค่ดูนิดเดียวก็รู้แล้วครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะแกะนะ แล้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน ก่อนที่ว่าผมจะแกะเอ่อกรอบนะครับผม ตอนนี้กรอบมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ตั้งแต่สมัยโบราณ สองห้าหนึ่งศูนย์ เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบารมีของท่าน เพราะว่าเหรียญของท่าน ถ้าใครได้ได้ไปเช่าบูชานะเพื่อนนะ ก็เบิ่งเนตรได้ อ่า คุณจะเห็นทองคำ เพราะว่าหลวงปู่เผือกเนี่ยเสกในถ้ำที่จังหวัดกาญจนบุรี เพราะในถ้ำนั้นจะมีทองคำ ถ้าคุณไม่ได้เหรียญองค์นี้นะ คุณไม่มีทางได้เห็นทองคำ อ่า ที่จะโผล่ขึ้นมา เพราะต้องมีเหรียญองค์นี้องค์เดียวนะครับ ต้องของแท้นะ ถึงคุณจะได้เห็นเนื้อทองคำนะครับ โอเคนะครับ สวัสดี